ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว โยเดินตามป่าตามเขาครับ แต่วันนี้ผมมาอยู่ช่องพี่พีนะครับ ก็คือวันนี้พี่พีให้ผมมาหาท่านอาจารย์เทพานะครับ แต่เขาไม่ได้บอกสถานที่เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็เดินมามั่วตั้งนานแล้วเนี่ย ผมยังไม่เจอเลยนะ ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรอีกทำไมมีธุระบ่อยจังกับท่านอาจารย์เทพาเนี่ย ยุงเยอะมากตอนเนี้ย คือผมมาเนี่ยผมก็มาสภาพนี้เลยนะ ไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลย คือเมื่อคืนก็นอนกับพี่พีนะ แต่พี่พีเขาลงไปดูพ่อเขาอีกแล้ว วันนี้ก็เริ่มเที่ยงแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลย ก็เดินมาแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินตามหาอาจารย์ท่านเทพากันก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเจอเดี๋ยวก็ค่อยถ่ายดูอีกรอบหนึ่งครับ ก็เส้นทางน่าจะอยู่เส้นทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไกลหรือเปล่า ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้ออกมาด้วย คือผมรีบมามาก กลัวมันจะเสียเวลานะ เพราะว่าพี่พีก็ไม่ได้บอกว่า ท่านอาจารย์เทพาอยู่ตรงไหน อยู่สถานที่ไหน อยู่ป่าตรงไหนนะครับ คือ ผมก็ต้องเสี่ยงดวงเอาว่า ผมเคยไปเจอท่านอาจารย์เทพาตรงไหนบ้าง มาคนเดียวก็ระแวง อันตรายมาก เห็ดนี้อยากหาเห็ดอีกแย่แล้ว แต่เห็ดเหมือนเห็ดยังขึ้นไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอท่านอาจารย์เทพาหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ คือเราก็ไม่ได้รับ จดหมายว่าเขาอยู่ตรงไหน สถานที่ไหนนะ แอบหิวข้าวนิดหน่อย เฮ้ย ผมมาถูกปะวะ ถ้าเจอเห็ดสักหมู่เนี่ยดีมากเลยตอนเนี้ย โคตรดีเลยนะครับตอนเนี้ยถ้าเจอเห็ดเนี่ยเฮ้ย คือ เรามาไกลแล้วอะ เจอเห็ดนิดหน่อยก็ยังดีนะ คือมันเป็นเส้นทางนะตอนนี้ เฮ้ย มันจะเป็น พี่นะชอบให้ผมมาคนเดียวอีกแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ อยู่ๆก็ชอบให้มาคนเดียวนะ กลัวสัตว์หลังเหมือนกันนะครับ ผมมาถูกแล้ววะ ยุงก็เยอะมาก ครับเดี๋ยวผมขอใช้เวลาการเดินทางกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ๆ FC ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนนี่คือเห็ดอะไรเนี่ย มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะดู คือเห็ดอะไรไม่รู้นะ เห็ดหัวเหลืองหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดอกเล็กมาก เหมือนมีวี่แววที่เหมือนจะเจอเห็ดนะ เจอเห็ดในหวานเจี๊ยบ เนี่ยผมเห็นอีกแล้ว เนี่ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ ดอกสีเหลืองเลย เป็นเห็ดโคนเนี่ยเยี่ยมเลย หวานเจี๊ยบ เดินมาไกลด้วยเนี่ย ดูรอบๆเนี่ย น่าสยองของ มาคนเดียวก็ระวัง ระแวงหลังมาก คงไม่มีตัวอะไรมากวนหรอกมั้ง ทุกคนเคยเจอลูกมะกอกป่าไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกมะกอกป่า กินได้นะครับ มันก็จะขมๆฝาดๆนะครับ แต่เอาไปทำพวกแกงได้นะครับ แต่สไตล์ผมไม่ชอบ มันไม่ใช่ของอร่อย มันติดขมมากไป ติดปากเลยนะ กัดคำเดียวรู้เรื่อง ในป่าเนี่ย มีของกินเยอะนะครับ ถ้ามันมี <laughs> หน่อไม้ก็ขึ้นแล้วนะ แต่ปีนี้ก็อาจจะยังนะ ผมอาจจะยังไม่หานะครับเพราะว่า มันไม่ใช่สไตล์ผม ครับเดี๋ยวผมขอใช้เวลาการเดินทางกันก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ผมก็มา โห นี่ก็ ผมจะลองขึ้นยอดเขาดูนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทุกคน นี่คืออะไรเนี่ย มันเป็นกระต๊อบเก่าหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แปลกๆดูดิ เฮ้ยคืออะไรวะ คืออะไรครับ ดูนะมันคืออะไร เหมือนคนเคยมาอยู่เลย ดูครับมีแต่ขวด โดนเผาไปแล้ว ดูนะครับ คืออะไรไม่รู้นะ ครับ คืออะไรมันเป็นกระต๊อบเก่าหรือเปล่า คือ ล้างไปแล้วนะครับ มีแต่ไม้ไผ่เก่าๆนะ เฮ้ย ใครอะ
เจ้าเป็นใคร
ใครวะ
ไม่รู้หรือไง ว่าป่าแห่งนี้มันอันตราย
ใครครับ
ข้าต้องถามเจ้ามากกว่า ว่าเจ้าเป็นใคร มาป่าแห่งนี้เพื่ออะไร
ดูหน้าไม่ชัดเลยอะ
เจ้าไม่รู้เหรอ ว่าป่าแห่งนี้อันตราย
รู้ครับ แล้วท่านเป็นใครครับ
ข้าอาจารย์โทนไว้
ฮะ ใช่ปะวะ
เอ็งเป็นใครวะ
ผมน้องโย่ครับ
เจ้าโย่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยอะ
เฮ้ย
ไหน
จานทุยจริงเหรอวะเฮ้ยทนจริงเหรอ แป๊บนึงนะคน
การกลับมาของข้า น่าทึ่งนะสิ
เฮ้ยเรื่องนี้ต้องกลับไปบอกพี่ผีแน่นอน
เจ้าโย่จริงหรือเปล่า
ใช่ครับผมเจ้าโยครับ
ไหน เข้ามาหาข้าหน่อย
ขาตั้งกล้องไม่เอามาด้วย โอ้ แล้วท่านให้เป็น ขออนุญาตขึ้นไปหาหน่อยนะครับ
ลูกศิษย์ข้า
อยู่ๆก็ไม่เจอเขา เอาท่านเป็นไงบ้างเนี่ย
ข้าก็สบายดี เจ้าเป็นยังไงบ้าง
ท่านครับสวัสดีครับ
นั่งก่อน ข้าก็ไม่คิดว่าวันนี้ ข้าจะเจอกับเจ้าเหมือนกัน
ผมก็คิดว่าโอ้ ผมมาหาท่านอาจารย์เทพาครับ อยู่ๆก็มาเจอท่านเลย
แล้วเจ้าพีล่ะ
เจ้าพี่ไปดูพ่อครับ พ่อเขาไม่สบายหนักเลยครับ
ฝากไปบอกเจ้าพีด้วยนะ ว่าข้าได้ดูแลพ่อของเจ้าพีไปแล้ว
คือตอนนี้พ่อของพี่พีเริ่มหายดีแล้วเหรอครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ ได้ครับ
ตอนเนี้ยหายดีขึ้นแล้วเพราะว่าข้า ได้ใช้ยา สมุนไพรวิเศษ เพื่อทำการรักษา
อ๋อ
เจ้าพี่คงจะดีใจนะ
เดี๋ยวต้องรอให้เขากลับมาก่อนนะ แล้วท่านจะไปไหนอีกหรือเปล่าครับ
ข้าก็มาบอกเจ้าแค่นี้แหละ
โอ้ถ้าพี่เจอนี่คงคิดถึงท่านอาจารย์แย่เลย
ข้าก็คิดถึงลูกศิษย์ข้าทุกคน
ท่านอาจารย์หายไปโคตรนานเลยครับ
ข้าก็ ไปถือศีลบำเพ็ญภาวนา ภาวนา ข้าบำเพ็ญเพียร
ครับ
นี่แหละข้าถึงอยู่รอดได้ทุกวันนี้
อย่างนี้ท่านเต็มร้อยเลยใช่ไหมครับ
ข้า พลังของข้ากลับมา เหนือธรรมชาติ
อ๋อ
ข้าไม่กลัวสิ่งใด เพราะว่าการคิดดี ทำดี จะคุ้มครองพวกข้า
ครับผม
และก็พวกเจ้าด้วย
ท่านอาจารย์ลองลงไปในเมืองหรือ เปล่าครับ
ข้าน่าจะไม่ได้ไปหรอก ข้าก็ ที่ข้าออกมาก็เพื่อ สิ่งนี้นี่แหละที่ข้าจะบอกกับเจ้า
เรื่องนี้ผมต้องกลับไปบอกพี่พีแน่นอน
ข้าฝากไปบอกว่าข้าคิดถึงมันมากนะ
ได้ครับผมว่าพี่พีต้องถ้ารู้เรื่องเนี้ยพี่พีต้องขึ้นมาหาท่านอาจารย์แน่นอนเลยครับ แล้วท่านอาจารย์จะไปอยู่ตรงไหนต่อครับหรือว่าเข้าไปในเมืองต่อ
ข้าก็จะเข้ากลับเมืองข้าแล้วสิ
อ๋อ แล้วท่านจะออกมาวันไหนครับผม จะได้บอก
ถ้าเจ้าพีมาหาข้า ข้ารู้
อ๋อ
เพราะว่าข้า สัมผัสได้ถึงลูกศิษย์รักของข้า
ได้ครับ เดี๋ยวผมกลับไปบอกเย็นนี้นะครับ ว่าท่านอาจารย์กลับมาแล้ว แล้วก็ ไปบอกเรื่องของพ่อเขาด้วยนะครับ ดี ตอนแรกผมอยากให้พี่พีมาด้วยแต่เขาติดธุระจริงๆติดธุระก็คือไปดูพ่อนะ แต่ เสียดายที่ท่านออกมาตอนนี้ ผมงงมากเลยแล้วก็ตกใจมากด้วย คือผมไปหาท่านอาจารย์เทพาแต่ไม่เจอเลยผมเดินมาไกลแล้วแต่มาเจอท่านอาจารย์โทนนะครับ ผมคิดว่าถ้า
ข้าหายไปนานขนาดนี้ ผู้คนคง ลืมข้ากันแล้วมั้ง
ยังไม่มีใครลืมเลยครับ ยังมีพี่ๆ FC ถามหาท่านอาจารย์ตลอดเลย
จริงหรือ
ใช่ครับ
ยังไงก็อย่าลืมข้านะ
ได้ครับไม่มีใครลืมอาจารย์ท่านอาจารย์สักคนเลยครับ เพราะว่า เขาคิดถึงท่านอาจารย์มากเลยครับ นั้นเดี๋ยว ผมให้พี่พีขึ้นมาพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ข้าจะรอนะ
ได้ครับ เหนื่อยมากตอนเนี้ย เดินมาไกลมากเลยครับ
แต่เจ้ามาคนเดียวเจ้าไม่กลัวหรือ
ก็กลัวอยู่ครับแต่ ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรมากวนหรอกครับ เลยผมกล้ามาคนเดียว
ดีนะเจ้าเป็นคนจิตแข็ง
ครับผม
ทำไมอย่างนั้นนะ พวกผีป่านี่ไปแล้ว
แล้วท่านรู้จักท่านอาจารย์เทพาไหมครับ
ข้าก็รู้จักมันอยู่
ฮะท่านรู้จักท่านอาจารย์เทพาด้วยเหรอครับ
ข้ารู้จักสิวะ
อ๋อ
ข้าเคยได้ยิน เสียงชื่อของมัน
ครับผม เดี๋ยว ถ้าว่างๆขึ้นมาถ้าผมว่างกับพี่ๆว่างเดี๋ยวผม ให้ท่านอาจารย์ เทพามาหาท่านนะครับ
ได้
แล้ว พ่อพี่พีจะหายวันไหนครับหายดีเลยครับ
ถ้าหายดีเลยเหรอ ก็วันนี้แหละที่จะหายดีเลยนะสิ
วันนี้เหรอครับ
ใช่แล้ว
โห ได้เดี๋ยวผมกลับไปบอกพี่พีเลย
เจ้าพี่คงจะดีใจนะ
ใช่ครับ
ลูกศิษย์รักของข้า
แล้ว
มาแล้ว
พรุ่งนี้ผมขึ้นมาท่านอาจารย์จะเอาอะไรหรือเปล่าครับ
ข้าไม่ต้องการสิ่งใด ข้าแค่อยากพบหน้าลูกศิษย์ข้า
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผม จะขอลาตัวท่านอาจารย์ก่อนครับเดี๋ยวผมจะ รีบไปบอกพี่พีเลย
เออ
แล้วก็เตรียมของขึ้นมาพรุ่งนี้เลยนะครับ
โอเค โอเคโอเค
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอลา ตัวท่านอาจารย์ก่อนแค่นี้ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เดินทางกลับปลอดภัยนะ
เดี๋ยว ได้ครับ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมจะ กลับก่อนครับกลับรีบไปบอกพี่พีก่อน ว่า ท่านอาจารย์โทนก็มาแล้ว โอ้ผมตกใจมากเลยนะตอนนี้ ท่านอาจารย์โทนมาโผล่ตรงนี้ได้ไง งงมากเลย คือที่เขากลับมาเนี่ย เขากลับมาช่วยพ่อพี่พีนะครับ ให้ดี ตอนนี้เขาบอกว่า เนี่ยวันนี้แหละ ให้ดีกลับมา 100% แน่นอน โอ้ผมตกใจเลย อย่างเดียว คงจะขอลาตัว ก่อนนะ ขอสลับกล้องก่อนนะครับครับ เดี๋ยว ผมจะกลับ รีบไปบอกพี่ๆนะครับว่า ท่านอาจารย์โทนกลับมาแล้ว คือ ถ้าพี่พีได้ยินเนี่ย พี่พีต้องรีบขึ้นมาแน่นอน คือผมยังดีใจเลยนะที่ท่านอาจารย์ โทนกลับมา อยู่ๆก็ผมมาหาท่านอาจารย์เทพาไม่เจอนะ เดี๋ยว ไม่เป็นไร ท่านอาจารย์เทพาก็คงน่าจะจับจิตได้แหละครับ ครับ เดี๋ยวผมขอ ลาตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยว มันจะเสียเวลาการเดินทางผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ดู แล้วก็มีกำลังใจไปหาท่านอาจารย์เทพา อาจารย์โทน อาจารย์ทุยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับ ตอนที่ไปหาอาจารย์โทน ก็ ลาตัวก่อนครับ ก็สวัสดีครับ